คลิปนี้เรามาทำการบดวาล์วให้เด็กมันดูนะครับพี่น้องนะสำหรับท่านใดที่บอกมาว่าใช้สว่านปั่นบดวาล์วแล้วจะทำให้ใบวาล์วเป็นเส้นจะทำให้บ่าวาล์วเป็นเส้นคลิปนี้อย่ากระพริบตาเลยนะครับให้ดูกันชัดๆว่าการบดวาล์วด้วยสว่านปั่นมันจะเป็นเส้นจริงไหมส่วนน้องๆนักศึกษานะครับมือใหม่ไม่รู้จักวิธีการบดวาล์วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรอาจจะอยู่นอกตำราการปั่นด้วยมือของท่านแต่ก็อยู่ในพื้นฐานหลักการเดียวกันนะครับสำหรับน้องๆนักศึกษาที่เรียนอยู่จะมีไม้ปั่นวาล์วเอาไม้ถูๆยกๆถูๆยกๆนั่นแหละนะครับแต่เรานะครับพัฒนาเอาเป็นสว่านมาปั่นแล้วก็ยกๆถูๆแบบนี้แหละนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่านะครับการใช้สว่านบดวาล์วนะครับจะทำให้บ่าวาล์วและใบวาล์วสึกเป็นเส้นจริงหรอนะครับพี่น้อง FC คลิปนี้มีคำตอบนะครับข้อดีนะครับของการบดวาล์วแบบนี้คือขั้นใดที่บูดขาวาล์วหลวมๆนะมันจะอยู่เร็วขึ้นนะครับพี่น้อง FC สามารถแก้ไขปัญหาได้ดีระดับหนึ่งนะครับแต่อาจจะไม่ชัวร์เสมอไป 100% เนื่องมาจากบ่าวาล์วสึกหรอ หน้าสัมผัสเกิน 1.5 มิลนี่บดจะบ่ค่อยอยากจะดูแล้วนะครับพี่น้อง FC เอามาเบิ้งนะครับ เป็นเส้นบอบัดที่นี่นะครับอันนี้บดให้เบิ้งเลยนะครับมันไม่เป็นเส้นนะครับถ้ามันเป็นเส้นนะครับพี่น้องจะเห็นเลยทันทีเดี๋ยวพี่น้องจะได้ดูว่าบ่าวาล์วที่เป็นเส้นมันจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งผมได้เอาหินเพชรหรือว่ามีดปาดบ่าวาล์วปาดมันจะเป็นเส้นนะครับผมยังไม่ได้บดนะฝั่งไอดีให้สังเกตดีๆนะครับอันนี้ฝั่งไอเสียนะครับที่เราบดเห็นไหมมันเงาวับเลยนะครับมันจะไม่มีเส้นส่วนฝั่งไอดีมันจะเป็นเส้นนะครับสังเกตได้ง่ายๆนะครับเห็นไหมไอดีมันเป็นเส้นเพราะว่าผมใช้หินเพชรหรือว่ามีดปาดบ่าวาล์วกัดลงไปทำความสะอาดผิวหน้านะครับยังไม่ได้บดนี่แหละนะครับระหว่างเป็นเส้นกับไม่เป็นเส้นความแตกต่างมันอยู่แค่นี้ดูกันแบบนี้สรุปว่าบดด้วยสว่านไม่เป็นเส้นที่มันเป็นเส้นมันขึ้นอยู่กับฝีมือของท่านเองนะครับต้องไปพัฒนาตัวเองนะ